อู้ยยังเนี่ยนี่
อยู่เสืออยู่เสืออยู่เสือได้
หวาน หแหตอนขึ้น
นี่บ่ตัวนึงนี่นะ
ต้มเลยเนาะ
เอออันนี้
ต้มเนาะ
ต้มได้บ่
ประเดิมอันนี้ประเดิม
ต้มครับ
ต้มเนาะ ต้มได้ต้มแท้
ประเดิมประเดิมก่อนประเดิมจากตัว
น้อยต้มอิ่มแล้วเนาะ ปลาอ้วนเป็น
จับถือเอียงเลยนี่
ถึงปลาอ้วนรุดมือกับหางเอ้ย้
โอ ย อีพ่ออีแม่เอ้ย
ต้ม
สุดยอด
ขาวจั่วเลยอ้วนเลย
วันเฮีย
อ้วนเข้าวะ
ทีมงานผีบ้า
ต้ม
อ้ยะ
สองตัวประเดิม ทีมงานวิถีไทยบ้านคือเขาครับพี่น้อง มื้อนี้
นี่
ปลาเข็งกระเป๋อไม่ได้หานั่นปลาเข็ง ต้มเด้อ ยังลายตัวอยู่
เรื่องหวานนี่จังได๋ ส้มนี้นะ ไม่นอนหรอ
ต้มปลาผัดเผ็ดนก
ครับ ผัดผักบุ้ง
ต้ม
ว่าหวานจังได๋ส้มนี้ก็ยังหวานได้ยังว่าสูบบ่เบิด ปลามันน้ำมาใหม่
มันก็มีมาอยู่ป่า
โอ้ต้มปลาโอ้
ไอ้ยะ โอ้ยะ เตรียมที่สาม
แน่นอน
ตัวใหญ่เลยวะมันปลาคอครับ
แบบนี้ก็ได้ หวานแหแค่ตรงไหนที่ต้องหวาน ซ้ำนี่
นี่นะเรื่องนี้
เบื่อ
ว่าละวันใส่หอดอันความอันใหม่หมดเนี่ย
นี่กูไม่ตัวนี้ตัวไว้ว่าถึงไม่เหรอ
โอ้นี่พ่อตุ่มนี่เอา บูโอ้ยบูเอาอยู่บ่ <laughs> เอาโหลดหาควานแล้วบ่เอาเลยนะ
ตายแล้วเนาะ ไปกูเลย
ไปไหนล่ะ
พอแล้วปะ
มากับทีมงานเฮาบ่มีอด ยอดเลย
เห็นแก ยันเปียกว่ะ
บ่อยากมุดปานนั้นย่านเปียกบ่ <laughs>
ไปไหนล่ะ
เนื้อไม่แห้งถึงหัวเลยดิ
มันปลาดุกเล็กตัวหนึ่ง มันมึนๆไหม
แม่นบ่ล่ะ
เนี่ยขึ้นที่ตีนนี่ไหมปลาดุกไหม แม่ปลาดุกวะ ว่ามันเหยียบถึงปลาดุกแล้วมันมึน ตอนเรียบตีน
เลี้ยวน่ะถือมันบ่เดี๋ยวนี้
ก็ตอนศูนย์ป่า แล้ว
ป้าก็สินอนข้างๆฟังไหนวะเนาะวันงุ้มไป
เห็นบอกจ้ะ เรียกมันเหมือนวันปลาดุกครับ เนี่ยมันข้างเนี่ยคันบ่ข้างเนี่ยโอ้ยเจียวอยู่
สมีกันรู้ลาเลย
นี่ก็พอต้มแล้วเนาะ
โตอ้วน
เดี๋ยวอีวันอีบันนึงก็ห้ามได้เกินไม่ตัว
มองได้ไหมยันทั้งบน
ฮะ
มองได้
พูดทั้งหมด ได้ละยอม
วันนี้มากับพรานจันทร์ พรานกระจง พันจงเมื่อวันเฮียเดงเนี่ย พันจง
ไปอยู่ลำอันไปอัน ป่าน้องรอไปพูน โอ้เดี๋ยวไปหาป่าประตูว่าโอ้ยมึงจะบอกอะไรฉันวะ โอ้เดี๋ยวเจ้าของผู้เดียวละ ไปแล้วนี่ละไปเที่ยวคุม บาทเดียวแล้วล่ะว้าย
เป็นยัง
ต้มกินบ่เบิดบ่ต้มกินบ่เบิดละเรื่องปวดไปแล้วเนาะ
จริงไหมบ่ <laughs> จริงไหมมาบาทเดียว
ไปปวดข้าวอะไรอยู่แห้งเนาะ
นี่อยู่ตรงนี้ เกี่ยวปลา หากินเลย
ยันในผ่านไรบืนขึ้นฟังเลย
ดึงไปฟังให้ตายจ่อย โอ้แหแน่นอนเลย ไม่เท่าสารแหให้จ้าผู้ใดสิได้ ประกล้าว่านี่ย่านขาดได้บัดนี้
นั่นเดี๋ยวตัวหนึ่งไปจันเนี่ย
แหบ่
<laughs> ไปจับก็ไม่จับถึงพอดีเนาะ
แหแม่เฒ่านะแม่เฒ่าอีสานแหให้นะ
ก็คิงเลย
อุ้ยขึ้นลึกเจ็บ
ลุมไม่ใช่สุอันไม่ใช่รุ่นคุดไปนั่น
ตาคุดไหวเองไอ้นาย
ไม่พัดกัดพัดไปเลย
มันกระจก ไม่ใช่ผ่านทะเลนะ
ไม้สองไม้สอง
กระติกนี่มันนักน้ำเป็น
นักน้ำเหรอน้ำข้างในติ๊กแต่ก่อนมาเดี๋ยวไปเลยกลายเป็นของห่างสัก วานบังสองครับวานบังสอง กล้วยข้าวเดียวปลูกกันออกหน่วย
บ้านลงไปเก่งๆ 3-4 โลพุ่นละ
ยังค้อนไหมอ่ะ
ได้ปลาแล้ว ปลาเดียวไหมแล้วว่าได้ตัวแรกเลยหักคอเลยวะ
ว่าเป็นค้อนไหม4 โลเลย ยิงนกต้มปลา กลางคืน โอ้หาเตยเดี๋ยวมากินนี่ดอกฮะ
เออหิวน้ำเลยบ่
มันก็ซอยมาหน่อยเดียวเนาะ
ไปไหมนั่นเลย
ผมเฮ็ดอันนี้นะ
นะครับคุณ นี่ครับ
หมดเฮ็ดเลยเฮ็ด
ข้างล่างไหนเจนี่บ่
นั่นแหละครับ
พอครัว คือเก่าครับพี่น้องพอครัว คนเก่าเดียวเนี่ยสักเขียงเนี่ย
เดี๋ยวคั่วกันเดี๋ยวสิไปสับ คนเก่าคนเก่าพี่น้องคนเก่า
พันศักดิ์คนเก่าครับ
ข้างกระจงคนเก่าครับ
เฮ้ยเป็นได้บ้านอีกบ่เดี๋ยวนี้
ว่าจะปากก็จะไม่ยังไปโรงงานมาพูดอีกว่า
เนี่ยเห็นอยู่บ่
ห้อยแน่ไปนอกคอยจบไป
บ่จบบ่
จะยังไปใส่ไปแล้วก็ลงละ อันสู่คนบ้านถือไหมคอใหญ่เนาะ
หมดแดง
โลกว่า
หมดแดงหนีกระเจิงหมดแล้ว
โอ้ผมเคยกูนี่เอาจนได้แล้วนี่
ไปหอดใดเนาะ
วน
มัน
มันหาร้าน
อู้เซ็กซี่แล้วยัน ทำตัวเลยอยู่ สิบ้านนี่บ่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยเนาะมันงอกมัน
บ้านนี้ก็บุญละแก้หอดเศร้าหมดละ
หมดแดงนี่ใส่น้ำบาดดี
โอ้ตะเกาได้หลายนี่
ถึงสูงบ่
ไม่กอดเลย
นี่ก็มีหมดแดงเลย
แน่วนะ
บ่ของเราคือ
มีเซเว่นก็บ่แบ่งขายเลย
เป็นไง
ปงทงปงปง สุดยอด
ต้มปลาต้มปลาต้มปลา
ได้หมดแดงใส่ไป
นี่เลี้ยวมันสิส่งเกินปงเลย เอาไปไม่ปงเดี๋ยวสิเฮ็ดให้ตัว
โอ้ยคักเลย โอ้ปานนี้ก็สิสุกแล้วตัวปานนี้เนาะ
จนว่า
มึงเอาปลาขาวใส่ไปนะ
โอ้ยอย่ามาบอกนะ
หมดแล้วใส่
อย่ามาบอกนะลืมแล้ว
ขวมด้วยนี่ อะไร
ก่อนครับเอาไปหลายใบ
สุดยอดเลยสองเมนู
ซิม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 
เอารสดีใส่นั่นนั่นน่ะซักน่ะ
ใส่ละใส่นี่นะ
เออ
ข้างก่อน มันเรื่องไม่ก่อน
ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดนกครับ
เขาเป็นนก
ใครไม่ได้กินมันเนี่ย
สุดยอดสุดยอด
เสียใจเด้อมื้อนี้ โอ้หลายเมนู
ประธานหนึงครับเขาเป็นนก
บัดหลังก็เอาแหหวานสีเนาะพี่ยันเนาะ
เนี่ยเห็นตาเขียว เจออีกแล้วบางนี่ก็มึงยังก็เขียดเนี่ย
กดผ้าไปก่อน
สองสามตัวคือหยอกได้ครับ
ทีมงานวิถีไทยบ้านครับวันนี้
ก็เป็นดินเราก็บ่ดีกว่า
เชฟโอชะ ต้มปลาทิ่มไปทุ่ม
ใช่ไหมครับ
ไปไหน
ยังไง
แซ่บอะ
คอมเมนต์คอมเมนต์ จะได้ปรุงไหม
แซ่บแล้ว ดูใต้คอมเมนต์ได้เลย แซ่บอยู่
ถึงที่ทงแซ่บเบิด
โอ้ต้มปลาจะไข่มดแดงเนาะ
กินอยู่ท่งไฮท่งนาครับพี่น้อง ม่วนคัก
ไปก็คิดว่า ต้มไส้บักกอก บ่มีมันได้แต่ในสองอันได้ต้น ตำบักหุ่งไว้พี่นะได้แต่ในเนาะสองในว่ะ
โอ้กะเพราไหมกินดู
สุดยอดนะ
สุดยอดเลยอย่าง
กิน
เอาตรงมา
หลายอยู่
กินนี่เขากันกรุบเลย
โอ้ปากเลย ปลาหมดแดงเส้นน้อยแท้นี่บ่จักผมดิ
เฮ้ย ที่ไหนไข่มันเนาะก็จะเลือกออกอะ
เป็นได้ไหมกัน
ผมก็
ฮะโอ้สมตัวเสียบมันบ่เข้าไหม
สมยังไงเดี๋ยวมันเย็นแล้วไงยิ่งสมแห้ง
กิน
สุดยอดละ
สั่นละ ที่ไหนไข่มันออกลงหมดเลยเหรอ สั่นละแซ่บแล้ว มันสมๆสั่นมันดี
แซ่บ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  อ๋อเขาบ่ได้ บอกบวกเนาะ
เอาหวานนั่น
จะเปิดเลย
มึงจะฆ่ากูโดนแหลมเลย กูกินมึงไม่ได้กินได้เลยล่ะ ว่าปลาคอใหญ่คนได้มันบ่อนบอกบัวคนนะ แต่ตัวมันบ่อนอยู่รอเหีย
บ่มีไฟ
นี่ปิ่งบ่มึงเคยกัดทำไปนอนน้ำ
ไปนอนน้ำปิงไว้นี่
โอ้ยบ่ายสามนอนบ่ายสามเนาะ3 โมง
แห่งข้าหำเลยเนาะ
เอออยู่นี่แหละไข่อร่อยแหละ ครับผม ทำไมบ้าน
ทั้งปิงทั้งไข่เลย
โอ้นับเดียวก็ได้แดง
ทั้งปิงไข่ทั้งไข่หำเลย
เอาสามผู้เฒ่านี่
ดึงสลบเจ้าของ
สอดแจ้งมามันค่ำมึง
ดึงไข่
แล้วอีเล่อยู่เนาะไว้แท้มันเปียงมันกินอิ่มหลายจนมัน
บ่บ่ายสามแล้วไปบ้านเก็บทอดแก้วแล้วไปนอนเนาะ ตื่นหูเมียกัน3 โมงหมดแล้วโอ้ป่านนี้ได้จีได้พักบางคงแดงพักดังยังขึ้น ป่าไหลเลยเนี่ยวาดเป็นมวนเลย
มา
ที่ตะน้ำไหลวะ
หมูเขาฝีมือ
เออเฮ็ดกับเขาอยู่บ้านบ่ได้เฮ็ดจังซี่เด้เมียบ่ได้
สุดยอดแล้ว
เมียบ่เคยได้กินเด้นี่
ที่บ้านมีแต่มันเลยเฮ็ด
สุดยอดแล้ว
เงินบ่ใหญ่
เนี่ยสบายจุ๋ยนะ
พอแล้วเทียบเฮ็ดต้องเทียบกับเฮ็ด
กลับไปเมื่อยเลยครับเขามันกินอีกเลย แม่มันเห็นบ่เสียอีดีเด้มัน บอกเลยล่ะ
ก็ถือปลาอย่างกว้างเนี่ย
ลูกความ
มันใส่ผักแกนขมสิก็ออกขมบ่ขมขมกับข้าวสองถุงที่ขมบ่
บ่ได้ใส่แล้วพี่ ผมยังไม่สม
เก็บทองไว้รอแบบ
เนาะ
โอชะเลยนะ
อ้าว ตัก
เคไปเคไป
คือกี้บอกคมหรอกคมคมตรง
เต้มาไปเต้
ว่ามาเห็ดแม่
ไปส่องนกหม่องหนึ่งว้าไปห้างผึ่งว่าอยู่หม่องนั้น เปิดไฟเองตำโอ้เปิดปุ๊บตำเบาตาป่ะนี่
ตำผมปัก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 
ที่ได้เก่งเลย
เอา
สุดยอดมันเลย
ตรงไฟคืออันนี้ป่ะ
แคบแคบบ่แคบปีบ่
มันต้องแก้แล้วมันสั่นละมันยังละ วันนี้ล่มบ่มีดอกมันนี่
มันเบิดกันเด้ จับเหี้ย
ครัวเลยคิงนี่นี่
จับเหี้ยตัว
ครัวเลยคิงนี่นี่ จับไข่ของกันตอนนี้
จับเหี้ยปอกตัว
โอ้ผัดนกครับมันนี่ผัดนก
โอ้น้ำผมมุกจัง
ต้มปลา
ผัดผักบุ้งไฟแดง
ผัดผักบุ้งของแท้ครับมันนี่ของแท้
เชฟเก่ง
บ่มีผัดผักบุ้งมันเป็นไปบ่ได้ ทีมงานเฮาต้องมีผัดผักบุ้งนะอันดับแรกนะ
ใส่แล้วต้มเลย หัว
เอาขวดเลยเก่ง
โอ้ยปลาก็อ้วนโอ้ย
โอ้พี่ตัวใหญ่
โอ้
อันใดอะ
ย มันอะไรที่โอ้ย
ยอดเลย
ไหลเทียมทานเลย
เอาข้างออกได้ทีนี่ สูตรเดิมๆพ่อเล่นบ่
เอาจานเขาเบิดไป
เอาซะละเอาเลย
จานนั้นอ๋อเบิดไป
ค่อยขัน
เอาเลย
บ่หมดมันสิ
เอานี่เอา
บ่
ฮะ
ไอ้บ่นี่
ตักดีกว่ามัน
เอานี่บ่เดี๋ยวแล้วมันเปื้อน
นั่นเด้
บังตากัน
เอาหลายอันอยู่ดอกจานมันเบิดรถ
ขันมันบ่หมดเฮาก็
เจด่าง
เอาไปให้ เฒ่าแก่เฮาตัวเนาะ
โอ้พญสมนี่สุดยอดเลยพญสมนี่
อุ้ยเดี๋ยวจะสมมานี่อุ้ยโทรปุ๊กไปเดี๋ยวไปรับก็ได้ปะ
โคตรแซ่บเลยเดี๋ยวนี้มัน อลังการเลยเนี่ย
มันเป็นยังว่าพวกมันติดท่อเลยเนี่ยเกิดเรื่อง
เออ
เมนูครับเมนูโอ้สุดยอดเลยนะพี่น้องเอ้ยกินกันเด้อเนี่ย
อยากให้ตัวแกได้กินด้วย ตาขาว
เต้มาเต้
เขาก็สุดยอด พอดี
เจ้าขั้นหาเดี๋ยวข้านี่
หยิบมาลายใบมาหน่อยกินน้ำกันรถเย็บมา
เอา ถ้าพี่ดิ
เบิดแล้วนั่น
เดี๋ยว
มันมีสองอัน
เอานี้
โน่นทุกคน
เอาซ่อนตักไปตามมะกะเลยตัว
หัวมา
พี่นะ
หมอสนามรองรับได้หาคน
เดี๋ยวหมอสนาม
อีหลี
กูไปกินกันได้ดิ
จะประมาทเลย
เดี๋ยวว่าสู้
แล้วถ้าบักโต่งมากเลยที่ไหนวะเนี่ย
โอ้ยหุงเพิ่มแล้วขนาด
ผมบอกยังได้เต็มเลยนะ
ว่าขนาดเอาออกได้นี่เพราะว่ามันสิบ่สุกนะขันเกินนั้นมันสิบ่สุกมันสิเป็น
ปวดดอกเนาะ
เอาออกกับมือหนึงนี่แหละ
หมอนี่ก็คงได้ สามารถนั่นนี่รับได้10 คนคนนี้นี่
หมอสนามมันแสบกว่ามันสิเป็นอะไรล่ะ
หมูมีตัวใหญ่เลยวะ
นี่ตัวกูเปิล
ไหนโชว์ผลงานเลย
ดู
โอ้ย
เนี่ยไม่ได้ไรตัว
เซียนเนาะ
ตัวใหญ่นะเขียนหมด
พี่แอ๊กโดดดงเด้งดงเด้ง
เขียนดิ
อยู่ที่
เขียนดิแอคิดถึงกันนั่นเลย แอแอเนี่ย
ไปตะพีบ
มีอันมีหยังก็มี
สวยยังไง
ถอไผ่ลุงไผ่บ่ถอไผ่
ไม่ติด
ลุงไผ่
แอะอึก
เออแอะเอออักอึกอักเอง ซื้อไหมซื้อลูกไหมโอ้ยต่างซื้อลูก
เฮ้ย
มาเด้อมาเด้อ
บ่แม่นบ่แม่นผัดผักบุ้งเฮา
ล่างใส่ปลากิน